กิจกรรมพิเศษนะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเข้าสู่สภาวะลื่นไหลสภาวะ Flow นะครับอ่ะดูปกก่อนเล่มนี้ครับสภาวะ Flow ไอ้หือนะครับใครเคยดู Blue Lock เนี่ยจะเข้าใจมันพูดถึงสภาวะ Flow ตลอดเวลานะครับก็มีอะไรบ้างนะครับฝึกฝนสมาธินั่นแหละครับทำให้เราสามารถทำกิจกรรมได้แบบยาวนานแล้วก็รู้สึกสนุกกับมันนะประมาณนั้นนะครับหนึ่งอ่านสารคดีขนาดยาวอย่างช้าๆนะครับอันนี้เป็นกิจกรรมแรกเนาะมีแยกเป็นอะไรบ้างเนาะก็อย่างเช่นนะครับขั้นแรกนะครับให้คุณหาแหล่งข้อมูลที่มีสารคดีขนาดยาวเยอะๆด้านล่างนี้คือเว็บไซต์โปรดของผมอ่านี่นี่นี่ขั้นตอนที่สองคุณเลือกหัวข้อที่สนใจยิ่งยาวเท่าไหร่ยิ่งดีเท่านั้นถ้าเป็นไปได้เลือกหัวข้อที่มีรูปภาพน้อยๆโอ้โหเป็นผมผมไม่ไหวแล้วแล้วก็สามครับหาสถานที่เงียบๆอ่านนะครับแล้วก็สี่ครับตั้งเวลาหากคุณไม่คุ้นเคยกับการอ่านยาวๆนะครับคุณอาจจะจดจ่อได้ยากเนาะเพราะมันยาวนะครับให้ตั้งเวลาสักสิบนาทีแล้วก็ค่อยๆเพิ่มนะครับให้มันยาวขึ้นเหมือนฝึกฝนให้เราแบบมีสมาธินะครับขั้นตอนสุดท้ายสำคัญเลยนะครับก็คือจดจ่อกับทุกคำทุกประโยคและทุกย่อหน้าที่คุณอ่านทำความเข้าใจและจับใจความว่าเนื้อหาส่งเสริมหรือว่าขัดแย้งกันจากแก่นของบทความ <laughs> ใช้เวลา สิบห้า นาทีนะครับเลือกบทความและอ่านช่วงแรกให้จบ <laughs> สุดยอดเลยครับมันจะไม่โฟลว์ได้ไงสมาธิมันต้องมีอยู่แล้วนะครับอ่ะในตะกร้าครับ